เอวาสตอรี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนพ้องน้องพี่ทั้งในประเทศและทั่วโลกกันเลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้พี่เอวาจะพามาชวนทำขนมโมจิค่ะ แต่วันนี้จะเป็นขนมโมจิใบเตยนะคะ สีก็จะสวยหน่อยนึง เอาละค่ะ มาดูส่วนผสมของเรากันค่ะ ส่วนผสมในส่วนแป้งของโมจินะคะ ก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์ สี่ร้อย กรัม นมข้นหวาน สองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร เบกกิ้งโซดา สองช้อนชานะคะ มาการีน หนึ่งร้อย กรัม แล้วก็ใบเตยสัก ยี่สิบ ใบนะคะ เอาละค่ะ มาดูในส่วนของไส้นะคะ ไส้ของเราก็จะเป็นไส้ถั่วเหลืองมะพร้าวขูดจากคลิปที่แล้วนะคะ มาดูการทำแป้งของโมจิกันค่ะ นำใบเตยนะคะ มาล้างทำความสะอาดค่ะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นเราก็นำไปปั่นเลยค่ะเราจะใส่น้ำผสมลงไปด้วยนะคะ สักร้อยมิลลิลิตรนะคะ จากนั้นเราก็ปั่นค่ะ ปั่นจนละเอียดเลยนะคะ จากนั้นนำใบเตยปั่นนะคะ ไปคั้นเอาแต่น้ำค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เราก็จะได้น้ำใบเตยเข้มข้นแล้วนะคะ เราจะใช้แค่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรเท่านั้นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำนมข้นหวาน สองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตรนะคะ มาผสมกับน้ำใบเตยเข้มข้นที่เราปั่นไปนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ ซึ่งส่วนผสมที่ได้ก็จะเป็นสีออกเขียวเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาเตรียมในส่วนของแป้งค่ะ แป้งสาลี จากนั้นก็เบกกิ้งโซดา สองช้อนชานะคะ จากนั้นเราก็ร่อนแป้งค่ะ ซึ่งจะร่อนแป้ง สามถึงสี่ ครั้งนะคะ เพื่อให้แป้งเบาค่ะ ขนมที่ออกมาก็จะฟูสวยนุ่มนะคะ จากนั้นเราก็นำส่วนผสมที่เป็นน้ำที่เราผสมไว้นะคะ ทยอยเทลงไปในแป้งค่ะ ซึ่งสูตรนี้ส่วนผสมของน้ำและแป้งก็จะเข้ากันพอดีนะคะ ค่ะเมื่อคนเข้ากันดีแล้วก็ใส่มาการีนลงไปเลยค่ะ หนึ่งร้อย กรัม หรือท่านไหนจะใช้เนยสดก็ได้นะคะ สำหรับสูตรนี้จะเป็นสูตรเจค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็คนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ก็จะได้เนื้อแป้งประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ผ้าคลุมปิดไว้พักแป้ง สองชั่วโมงค่ะ โอเคค่ะ ผ่านไป สองชั่วโมง มาดูเนื้อแป้งกันค่ะ จากนั้นเราก็นำแป้งนะคะ มาแบ่งเป็นก้อนละ ยี่สิบ กรัมนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบสี่ ก้อนค่ะ หรือคุณจะนำมาชั่ง สองร้อย กรัม แล้วก็คลึง แล้วก็ตัดเป็น สิบ ชิ้น ก็ได้นะคะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนค่ะ จากนั้นเราก็คลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมนะคะ คลึงให้แป้งเนียนเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ภาชนะแล้วก็ใช้ผ้าคลุมปิดไว้นะคะ เพื่อป้องกันแป้งแห้งค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อย จะได้ สี่สิบสี่ ชิ้นนะคะ สีสวยถูกใจมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ฝาปิดไว้นะคะ หรือว่าใช้ผ้าคลุมไว้ก็ได้ค่ะ เพื่อป้องกันแป้งแห้งนะคะ นำแป้งมาห่อไส้ได้เลยนะคะ เมื่อห่อแป้งเสร็จแล้วก็คลึงให้แป้งเนียนเลยค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้ผ้าคลุมไว้ พักแป้ง สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ก่อนหน้านั้นเราก็วอร์มเตาอบไว้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็นำเข้าอบได้เลยค่ะ ซึ่งคุณจะปรับเป็นอุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า องศา แล้วแต่ขนาดของตัวขนมของเราด้วยค่ะ แล้วก็อบนาน ยี่สิบ นาทีค่ะ ขนมที่ออกมาก็เหลืองสวยดีค่ะ สีสันสวยงามออกจากเขียวหน่อยๆนึงนะคะ เขียวใบเตยค่ะ เอาละค่ะ มาดูผลงานค่ะ แป้งนะคะจะบางแล้วก็นุ่มค่ะ เมื่อชิมดูนะคะ รสชาติจะหอมใบเตยค่ะ แล้วก็จะมีหอมมะพร้าวขูด รสชาติหวานมันกำลังดีเลยค่ะ ท่านผู้ชมลองไปทำทานดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ทำก็แสนง่ายด้วย เอาละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พี่เอวาด้วยนะคะ เอวาสตอรี่ เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายกับพี่เอวาค่ะ เอาละค่ะ มาดูกัน คำนวณการตั้งราคาขายกันค่ะ สำหรับคนที่จะนำไปขายนะคะ โดยข้อหนึ่ง เราก็จะคำนวณหาต้นทุนต่อชิ้นกันก่อนนะคะ ซึ่งเราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะ มาคำนวณค่ะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ เราซื้อมากิโลละ ยี่สิบห้า นะคะ คำนวณหาต้นทุนต่อกรัมกันก่อนนะคะ โดย ยี่สิบห้า ตั้ง หนึ่งพัน หารนะคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า จากนั้นเราก็จะมาหาต้นทุนเป็นบาท โดยนำต้นทุนต่อกรัมไปคูณด้วยจำนวนที่ใช้นะคะ ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า คูณด้วย สี่ร้อย ก็จะเป็นต้นทุนเป็นบาท สิบ บาทค่ะ ส่วนผสมอื่นๆก็คำนวณเหมือนกันค่ะ ส่วนผสมที่มีจำนวนน้อยอย่างเช่น หนึ่ง ช้อนชา หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา ก็ให้คิดเป็น หนึ่ง บาทเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำต้นทุนที่เป็นบาทมารวมกันก็จะเป็นต้นทุนรวมเท่ากับ สามสิบจุดหกสี่ บาทนะคะ จากนั้นเราก็มาบวกด้วยต้นทุนแฝงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เท่ากับ สามสิบจุดหกสี่ บวกด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น สามสิบเก้าจุดแปดสามสอง บาทนะคะ จากนั้นเราก็จะมาคำนวณต้นทุนต่อชิ้นโดยนำจำนวนชิ้นที่เราทำได้ในที่นี้ก็คือ สี่สิบสี่ ชิ้นนะคะ ไปหาร สามสิบเก้าจุดแปดสามสอง ก็จะได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ห้า บาทนะคะ นี่ก็คือต้นทุนต่อชิ้นของเราค่ะ ต่อมาข้อสอง เราก็จะมาคำนวณหาการตั้งราคาขายกันต่อเลยค่ะ โดยเรานำต้นทุนต่อชิ้นนะคะ ไปบวกด้วยกำไรที่เราต้องการนะคะ ในที่นี้ก็คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็จะได้ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ห้า บวกด้วย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้เท่ากับ สองจุ จุดเจ็ดหนึ่งห้า นะคะ สรุปแล้วราคาที่เราสามารถขายได้ก็คือ ชิ้นละ สาม บาทไปจนถึง ห้า บาทนะคะ แล้วแต่พื้นที่ที่เราจะลงขายด้วยค่ะ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าเจอกับโมจิดอกอัญชันไส้สับปะรดค่ะ เอวาสตอรี่ เมนูง่ายๆ ทำกินทำขายกับพี่เอวาค่ะ